ครับครูคคช่วยบอกน้องได้เลยนะครับใช้เสียงได้เต็มที่นะครับเยียงส,สุดครับ R ่สาม รอบนะครับขอหนึ่งรอบนะ Gracias.